กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันนะครับ ฟาดแข่งกันเวลาตีสามตรงครับ ราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองนะครับ เราไปดูสถิติกันทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ ผลงานห้านัดล่าสุดนั้นแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับ ส่วนทางทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับ ชนะหนึ่งแพ้สี่ครับ สถิติการเจอกันนัดหลังสุดนะครับ ลิเวอร์พูลชนะสองเสมอหนึ่งครับ เอเวอร์ตันนะครับย่ำแย่ทั้งฟอร์มการเล่นครับที่เจ๊งชัยถึงหกจากเจ็ดเกมหลังนะครับ รวมถึงขุมกำลังก่อนเกมก็เดี้ยงบานครับ อีกทั้งเป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับ เชื่อว่าเจอกับลิเวอร์พูลในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็คงรอดยากครับ ประกอบกับหงแดงนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มสถิติเดิมๆที่ลิเวอร์พูลเคยทำมานั้นในสังเวียนแห่งนี้อาจจะไม่ง่ายเสมอไปนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เป็นไปทางท็อฟฟี่แมนครับ อยู่ในช่วงตกต่ำครับ ซึ่งทีมเยือนกำลังพีคนะครับ ราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับ วัดจากจำนวนประตูนะครับ ที่ที่อาคารตุกะยิงนะครับเวลาออกนอกบ้านนะครับ ก็น่าจะไล่ตอนเจ้าบ้านเกิน สอง เมตรครับ ฟันธงครับ ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอล อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ